26 นาทีเตือนภัยเตือนคุณเตือนโดยเฉพาะสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆหรือแม้แต่ศาสนสถานตอนนี้เนี่ย
อืม
ไม่ได้รับความปลอดภัยเพราะว่ามิจฉาชีพเนี่ยก่อเหตุอาละวาดนะคะล่าสุดนี้ก็เกิดเหตุที่วัดไชโยจังหวัดอ่างทองวัดชื่อดังของจังหวัดเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คือมีคนร้ายนะคะเข้าไปภายในพระอุโบสถ แล้วก็ไปขโมยนะคะ งัดตู้บริจาคได้เงินไปราวๆ 5,000 บาทค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าโชคดีนะคะที่มีภาพจากกล้องวงจรปิดสามารถบันทึกพฤติกรรมของคนร้ายไว้ทั้งหมดเลย
ค่ะ
ตอนนี้ก็ยังรอตำรวจนะคะที่จะเข้าไป สืบสวนสอบสวน แล้วก็จับกุมคนร้ายรายนี้มาให้ได้ค่ะ
นายวิสูตรประทุมสูตรเจ้าหน้าที่ดูแลวัดก็เปิดเผยนะคะว่าระหว่างที่เขาเดินดูแลความเรียบร้อยอยู่ภายในวัดก็สังเกตเห็นว่ามีชายคนหนึ่งใส่เสื้อโปโลสีขาวสะพายกระเป๋าสีดำสวมกางเกงยีนสีน้ำเงินนั่งอยู่ในพระอุโบสถในสภาพนั่งหันหน้าเข้ากำแพงค่ะเมื่อเดินไปดูก็เห็นชายคนนี้กำลังเก็บกวาดเงินบริจาคภายในตู้ก็เลยร้องให้คนช่วยกันจับแต่ว่าชายคนนี้กลับวิ่งหนีสวนออกมาค่ะตนจะเข้าไปจับแต่คนร้ายขู่บอกว่า ถ้าเกิดจับเขาเขาจะยิงนะคะจึงรีบวิ่งเรียกไปให้คนที่อยู่ในบริเวณนั้นเข้ามาช่วยกันอีกทีหนึ่งแต่ในที่สุดแล้วคนร้ายก็หนีไปได้นะคะขึ้นรถจักรยานยนต์ฮอนด้าไม่ทราบสีและหมายเลขทะเบียนเพราะว่ามีชายอีกคนหนึ่งรูปร่างท้วมเนี่ยติดเครื่องรออยู่แล้วนะคะขับรถหลบหนีไปทางถนนสายสิงห์บุรีอ่างทองค่ะ
ใจยิง ค่ะ ด้านตำรวจนะคะที่รับผิดชอบในพื้นที่นี้ก็ระบุนะคะว่าได้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดภายในวัดค่ะคุณผู้ชม ซึ่งสามารถจับภาพของคนร้ายเอาไว้ได้อย่างชัดเจนอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นะคะเป็นชายอายุระหว่าง
ค่ะ
30-35 ปี ผอมสูงประมาณ 180 เซนติเมตร เบื้องต้นค่ะทางตำรวจก็จะส่งชุดสืบสวนติดตามหาเบาะแสของ2คนร้าย แล้วก็จับกุมมาดำเนินคดีให้ได้ต่อไป และทันทีที่มีความคืบหน้าในประเด็นนี้นะคะ ทางทีมข่าวของเราก็จะนำมาฝากคุณผู้ชมด้วยค่ะ
ภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นเมื่อสักครู่นี้ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะคะถ้าเกิดว่าใครพบเห็นเบาะแสก็สามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทันทีนะคะและทั้งหมดคือทุกข์ชาวบ้านประจำวันนี้นะคะเราทั้ง
ค่ะ